สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Showroom นะครับ รายการที่นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับ
ถูก
ค่ะ
เกรซครับวันนี้เนี่ยมีความประทับใจดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
ต้องครับ
แน่นอนค่ะ การที่เราจะเลือกบ้านสักหลังนะคะเราก็ต้องเลือกถึง
ครับ
location เป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้น
อืมสถานที่ตั้งอืม
ใช่วันนี้นะคะ เกก็ขอพาพี่ตุ้มอีคิวและท่านผู้ชมนะคะมาที่บ้านกลางเมืองลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ
ครับ
จาก AP ค่ะ
ครับ
ที่นี่สะดวกสบายมากนะคะเมื่อเช้าอีคิวมาไงคะ
ครับ ผมนี่นะครับวิ่งทางพระรามเก้าแล้วไปตัดเข้าทางรามคำแหงนะครับขึ้นยกระดับปื๊ดมาลงบางกะปิแล้วก็เลี้ยวเข้าได้เลยผมใช้เวลาประมาณแบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงแล้ว
ครับ อ่า
จาก
ตอนเช้าๆจากทองหล่อนะฮะ
อ่าค่ะ แล้วพี่ตุ้มล่ะคะ
เช่นกันครับพี่มาลาดพร้าวง่ายนิดเดียวเข้ามาถึงลาดพร้าวปุ๊บถึงทางแยกปุ๊บเลี้ยวขวานิดนึงก็ถึงโครงการเลยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะของเกสมาทางนวมินทร์นะคะ
นะครับ
อืม
ตรงมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ก็เลี้ยวเข้ามาถึงโครงการเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราเลือกที่อยู่ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
location นะคะเป็นสิ่งสำคัญมาก
อ่า แนวคิดในการออกแบบทาวน์เฮาส์นี่นะครับ เรียกว่าคำนึงถึงเรื่องของการถ่ายเทอากาศนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ เรียกว่าเปิดหน้าต่างข้างหน้าบ้านนะลม flow ไปถึงหลังบ้านเลยสบายเลย
ถูกต้องครับ
ที่เก็บของเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ
ถูกต้อง
ครับ
บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเด็กหรือคุณเป็นคนที่มีของเยอะ
นะ อ่า
ใช่ครับ
ที่นี่นะคะเขามีที่เก็บของถึงสองจุดด้วยกัน
ครับ สองจุดเลย
ใช่ครับ
เกดชอบมากค่ะ
นะครับอีคิวนะครับ ประทับใจอะไรที่นี่
ผมนี่ประทับใจนี่เลยครับชั่วชั่วชั่วความมีสไตล์ครับผมที่นี่นะฮะ
โอ้โห
เห็นอยู่ตรงนี้เลยว่ามีสไตล์มากอย่างเช่นต้นปาล์มนี่นะครับขับเข้ามาเนี่ยมันก็มีกลิ่นของต้นปาล์ม
อ๋อพี่รู้ละอีคิวกำลังจะพูดถึงว่าเห็นรั้วแล้วเนี่ยมี
ค่ะ
ข้างหน้ามีรั้วแบบ
แบบลักษณะของเหล็กดัดที่มันมี
อ
อ่า
ลายของต้นปาล์ม
ครั
ื
อยู่
บ
ม
ใช่ไหมครับเพื่อให้โครงการเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าต่อเนื่อง
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับแทนให้เกิดความแตกต่างนะครับในการอยู่
อือฮึ
อืม
อาศัยครับ
นี่เลยฮะความสวยงามนี่มีเยอะแยะมากมายและที่เราอยู่ตรงนี้นี่แหมด้านหลัง
เขาเรียก Active Zone
ของผมนี่ครับไปเล่นสตรีทบาสนะครับตอนเย็นๆเนี่ยนะครับก็
อ๋อ street บาร์
คือมันมันมันดูไม่เหงาดีนะครับคือปกติเล่นบาสเนี่ยสนามก็
ครับ
อืม
จะเป็นลูกกรงเหล็กนึกไหมฮะเป็นเหล็กฉีกบ้างเป็นอะไรบ้างแต่ที่นี่
อ่า
อ๋อ
อ่า
เนี่ยคือ
เป็นโล่งเลยนะคะ
นี่ครับ ต้นไม้
เอ
อ่า
นะครับมีคอนกรีตน้อยๆคือเล่นแล้วสบายนะครับแล้วก็
อ
ครับ
ค่ะ
มาเล่นคนเดียวก็ไม่เหงาเพราะว่ามีธรรมชาติเป็นเพื่อน
ที่นี่เนี่ยเขาใช้สไตล์ Modern Oriental นะครับ
ค่ะ
ครับ
สีสันนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของสีน้ำตาลสีของ
อือฮึ
earth tone นะครับบรรยากาศของ
ครับ
โอ
ต้นไม้ใบหญ้านะครับ
ครับ
้
ก็ทำให้
ค่ะ
Modern Oriental เนี่ยมันมีความรู้สึกกลมกลืนและก็น่าอยู่มากขึ้นครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
โอ้เข้า
อืม
ครับผม
มาแบบหว่านล้อมด้วยแบบธรรมชาติด้วยเนาะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
พูดถึงธรรมชาติกันอย่างนี้เนี่ยนะอีคิวนะอยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้วิธีคิดที่เราชอบชอบอย่างเงี้ยเขาคิดกันยังไงนะอีคิว
ค่ะ อืม
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้ยากนะ
ใช่นะครับก็
อืม
ค่ะ
ต้องเป็นดีไซเนอร์แบบว่าเฉพาะทางเลยนะครับ
อ่า
อื ม
Landscape Designer นะครับ
ค่ะ
Landscape Designer แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
นักออกแบบพื้นที่ว่างๆโล่งๆนี่แหละฮะ
นักออกแบบภูมิ
อ่า
ถูก
สถาปัตยกรรม
โอ
ต้องนะครับผมก็
นี่ชื่อเต็มๆ
้อย่างนั้น
ที่จากแบบ
อืม
เลย
ว่าเนี่ยครับโล่งๆนะครับตอนแรกอาจจะเป็นพื้นดินเปล่าๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขามาออกแบบไงมีวิธีคิดไงทำให้มันสวยได้ขนาดนี้นะครับ
อ่าอันนี้สูงอันนี้ต่ำอันนี้ต้อง
ถูกต้อง
อือฮึ
เป็นแบบบ่ออันนี้ต้องเป็นแบบว่าเนินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ปลูกต้นนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อยากดูยังเกรสนะครับอ่านะครับ
อยากดูค่ะ ค่ะเราไปชมกันได้ที่
อ่าละครับไปดูกันครับ ใช่ครับช่วงนี้ครับ Get Inspired by AP ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับเอาผมประสงค์จิตแก้วแดงนะครับ Design Director ของบริษัท Red Landscape นะครับ มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Asian Property นะครับ โครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง นะครับ รับผิดชอบอยู่ก็ในส่วนของ Landscape นะครับ โครงการนี้เนื่องจากธีมมาก่อนก็คือธีมเป็น Tropical แล้วก็ปาล์มมันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกความมีเอกลักษณ์ของ Tropical ปาล์มมันจะเป็นต้นไม้ที่ข้างล่างมันจะโปร่ง ข้างบนก็จะมีมีพุ่มใบอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้คนสามารถเข้าไปใช้ space ใต้ต้นปาล์มได้ในพวกนี้ฮะ ให้พื้นที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ มองทะลุได้ แล้วก็เราก็ยังคงลักษณะของความความหรูหราอยู่ด้วย สร้าง character ของปาล์มพาราไดซ์ก็คือเราจะใช้ปาล์มเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้องค์ประกอบต่างๆ ที่เรานำประกอบเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะแค่ปาล์มอย่างเดียว เพราะถ้าปาล์มเดียวอาจจะดูดูไม่ค่อยร่มรื่น เราก็จะมีพวกไม้อื่นเข้ามาประกอบนะครับแล้วเราก็ใช้ร่วมกับไม้พุ่มชิ้นต่างๆ หรือว่าลักษณะของการใช้ไม้ที่เป็นแบบลักษณะไม้ใบใหญ่ใบเขียว เราใช้ปาล์มเป็นพระเอก แต่ว่าเราก็จะมี element อื่นๆ อีกอย่างเช่น element ของ hardscape ที่มีเป็น motif ต่างๆ ที่เป็นเป็น character ของปาล์มเข้าไปประกอบกับโครงการ wall ต่างๆ เป็นเงาของปาล์มบ้าง แล้วก็ลักษณะของการใช้ pattern พื้น แล้วถ้าเราใช้หลายชนิดเข้ามาร่วมประกอบเนี่ย มันก็จะทำให้โครงการเราดูดูน่าอยู่ ดูมี character ดูมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจนะครับ